3 2 แล้วต้องจบด้วย
2 1 Action
ต้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรชยาปิ่นเงินศศชวัน อยู่ชั้นป.2 ศศช.บ้านดอยหลวงวันนี้จะมาเสนอ แผนโซลาร์เซลล์ใหม่ค่ะ
รู้ไหมฉัน
มีทำเหรอ
รอยยิ้มเธอ
สอเอเส ทออาพาเส พา สอเอเสนออานาเสนา
นี้ไปไหนก็คงจะไม่ไป ก็ฉันรักหาทางออกไม่ได้ เธอช่วยอย่าน่ารักเกินไปได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็น
โอเคไหมครับ
ครับอาจารย์ ครับลุยต่อครับ
ครับผม
โดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้
เรียบร้อยครับ
รักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่า
โหต้อนรับกันน่าดูเลย
เหมือนโดนสะกด
ถึงแล้วครับ อันนี้คือศศช.บ้านดอยหลวง
ยังไงบอกที
อบต.ท่ามะเดื่อ ตำบล
เห็น
มืดกา อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ทุกทางทุกมุมมันช่าง
สวัสดีครับ โอ้โหเรา สวัสดีครับ โอ้เด็กๆเด็กๆ happy มาก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 แอปเปิลเลยครับ
ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกดโห รู้ไหมฉันโคตรชอบรอยยิ้มเธอ รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเพ้อ ถ้าเธอไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
แต่ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน
ทีวีชัดไหม
หนีไปไหนก็คงจะไม่ไหว
ชัดกว่าเดิมไหม ครับผม
ก็ฉันรักหาทางออกไม่ได้ เธอช่วยอย่าน่ารักเกินไปได้ไหม ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุม
วันนี้ก็เดินทางมา ติดตั้งชุดอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับ ที่ศศช.บ้านดอยหลวง นะครับ อยู่ที่ตำบลมืดกาอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็เป็นเขตรับผิดชอบของกศน.อำเภอดอยเต่า ระยะทางนะครับเส้นทางการเดินทาง โอ้โหขึ้นเนินขึ้นเนินเอ้ยโอ้ย เส้นทางการเดินทางก็ที่เนี่ยอยู่ที่ความสูงอยู่ 1,100 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ อุณหภูมิก็ เย็นสบายประมาณสัก 25 องศา ได้เลยนะแล้วให้ดูบรรยากาศนี่ นี่โอ้โหดูแล้วก่อนดูดิ เห็นปะเห็นปะนี่ เห็นภูเขาได้ไหม โอ้ยนี่ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังนั่งเดินทางกลับ เพราะว่าติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วก็จะไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้นักเรียนที่ผมสอนเมื่อกี้นี่เอง นะครับ ก็ ตอนนี้บรรยากาศเป็นไป อย่างราบรื่นครับ ตอนเช้าฝนตกทั้งวันเลย แล้วก็ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 4 โมงเย็นแล้ว เราจะเดินทางกลับ คิดว่าใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงพื้นราบนะครับอุ้ยโยครับ ตรงนี้ก็ รอลุ้นเอาว่าฝนจะตกหรือเปล่า แต่ว่าผม นั่งข้างหลังมันสบายดี ทีนี้เล่ากันต่อก็คือ ตอนนี้ผม ได้รู้สึกว่านะครับ สิ่งที่ควรต้องมีของการเรียนการสอนแบบ ใช้เทคโนโลยีเนี่ย ก็คือเรื่องของ การต้องมีไฟฟ้าใช้ครับผมคิดว่า โซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลย เพราะว่า มันเป็นประตูบานแรกหรือว่าทางบันไดขั้นแรกของการได้มาซึ่ง ความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ ทีนี้พอมีไฟฟ้าคืออะไรก็ต้องมีโซลาร์เซลล์ใช่ป่ะ เอาแล้วเดี๋ยวนะครับ <laughs> ไม่รู้